สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเพจ Civic Dimension นะครับ ตัวนี้เป็นไฟท้ายโดนัทนะครับ เป็นของแท้เลย ไฟท้ายโดนัทของแท้นะครับ คู่ละ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ฟรีส่งเอกชนนะครับ เป็นของใหม่แท้นะครับ สินค้าไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจสินค้า โทร สองเก้าสี่หนึ่ง ศูนย์เก้าหก สองเก้าสี่ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นะครับ ไฟท้าย Dimension ไฟท้ายโดนัทของแท้นะครับ ของใหม่เลย ร้านเรารับสแกนมสามสาม แล้วก็เราชนะนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจด้วยนะครับ เพจ Civic Dimension ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทร ศูนย์เก้าหก สองเก้าสี่ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง มีเฉพาะโคมไฟนะครับ คู่ละ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ฟรีส่งเอกชนนะครับ ฝากช่อง YouTube มิ้งค์ เซอร์วิส ด้วยนะครับ วันนี้ไลฟ์สดเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ